สบายดีพี่น้องสบายดียามเที่ยงบ้านสุภูสุคน สุหมองสุบอนบ่สิเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวทางต่างประเทศเนาะที่เข้ามาติดตามส่ง มาเบ็ดให้เย็นเป็นสุขทุกๆท่าน วันนี้ก็จะมากินข้าวเที่ยงมื้อเลยขึ้นจากนาหน้าเลยพี่น้อง คืออยากแต่ทำไมดำหน้าแล้วก็แดดอะไรพี่น้องมื้อนี้แดดแห้งโพด เป็นอย่างไรเนาะทั้งพี่น้องทั้งฝั่งไทยเนาะปลาลุง แดดบ่ทางอุบลทางนนท์ขอนแก่นร้อยเอ็ดสารคามเมืองเลยเชียงใหม่กรุงเทพมหานคร ทางบ้านมาเป็นเนี่ยฮ้อนแห้งพี่น้องเอ้ย ฮ้อนแล้วก็แดดโอ้ก้อนขี้ฟ้าแบบ สวยสดงดงามเลยพี่น้อง ธรรมชาติดี หันมาทางนี้บัดนี้เสียงยังเอ๊ะวะ
สบายดีพี่น้อง หาสิขึ้นมาจากหน้านาพี่น้องหาสิขึ้นมาจากดำนา
อืม
อันนี้ต้มมันต้มหางงัวนี่
เมนู ต้มหางควายพี่น้องเอ้ย
เออหางควายหางควายลืม อันนี้ อันนี้เนื้อไก่
อันนี้เป็นเนื้อก้อยไก่พี่น้องเนื้อ
คั้นส้มแล้วก็สิมี
เนื้อไก่ก้อย คั่นส้มหมดแดงพี่น้องอืมฝูงบินต่ำ
แจว ทางนี้บัดนี้
เบิ่ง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 
ทางนี้แกงอหย่าง
แกงหวาย
อืม
แกงหวาย
แกะนะ
แกงหวายแล้วก็ใส่เห็ดเห็ดขาวแล้วก็
ลูก
ปลาดุกพี่น้อง
อืม
แซ่บๆยามเที่ยง ไหนขึ้นมาเมื่อยนี่
อย่าให้กินล่อพี่น้องเอ้ย
เมื่อยดำนา
ลุงเบน
นั่งลูกชายอยู่ทางนี้บ้านนี่ หาไม่ยังลูกนะ
กินหวาน
หืม
กินหวาน
สบายดีปะลูกนะไม่ลูก
สบายดีป่าดุง
มาห้ามกินยังลูก
กินหวาน
เอิญปลาลูกมากินได้ไหมลูก
กินหวานน้ำไอแบกเด้อป่าดุงเอ้ย
ปสุคน
พูดถึงคน
อืม กินหวานแตงกวาแตงจริงพี่น้องวางแตงไทยแซ่บบ่ลูกเยี่ยมเยี่ยม แซ่บพี่น้องเอ้ยนะ ขึ้นมาแต่หน้าพี่น้องหน้าหน้ายายเป็นคนตำกับข้าวแต่ละปีก็แบบนี้เลยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดบ่ได้หยุดได้หย่อนเอาไปมาเมื่อยก็ห้องผู้ดำหน้าพี่น้องเฮ็ดแนวกินไว้ให้ลูกให้เต้ากิน
เฮ็ดอยู่บนมือจังนึ่งข้าวเป่าไฟ
เมนูปัดลายพี่น้อง
อ๋อแกงหวาย
อืมแกงไว้พี่น้อง
มีเจียวเพี้ย
มีผักห่อพร้อม ผักห่อเจียวเพี้ย
แกงไว้แจ่วเพีย
แซ่บ
อ๋อเจียวเพี้ยหางควาย
กระต้มหาง หางควายพี่น้องเอ้ย มาเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านมากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องกินข้าวเที่ยงพี่น้องเอ้ย ยามเที่ยงขึ้นแต่ให้นาให้นาหน้าเมื่อยพักกันขึ้นมากินข้าว กินข้าวแล้วก็พักผ่อน เออพักผ่อนจักหน่อยนึงก็ลงไปลุยต่อพี่น้อง
อยากหวานตักกิน นี่ไม่ใช่คันชุ่มพัก
อืม ป่ะป่ะมามามาจวดจวด
เดี๋ยวนะมาเด้อมาเด้อ กินมาเด้อกินมาเด้อ
กินอยู่นั่น
ๆพอเด้
พอแล้วอยู่ห่มผู้
แซ่บๆน้ำกันเลยระวังระวังตกอืม เงิน
บ่ได้ไปกรุงเทพแล้วก็ไปตกนะพี่น้องหลังหัก
ระวังโต๊ะเพื่อน
อุ้ยมีหวานบ่คือว่าไปไทยหวานให้ปลาลุงมึงเนี่ยอยู่ในหม้อ
เอ้ย เอาไปเบิ่งหวานบ่
แม่นี่แม่ละเฮ็ดหวานได้
หยุดยามเที่ยงไหมนี่
อืมหวาน แตงลูกเดียวเลยเด้พี่น้อง
มีทั้งของหวานของส้มแตงพี่น้องเลย
ลูกบักใหญ่แล้วก็หนาพร้อมพี่น้องบ่บ่ลุบเลยพี่น้องซื้อเจ้านี่
หวาน หวานแตง
นี่หวานอันนี้ส้มส้มมะขอแล้วก็ยังสิกินให้ปลาลุงเบิ่งอยู่
อืม มื้อเช้านี่ข้อยจับติบข้าวมาตั้งป๊อกก็กินมักลำไยเฮ้ย
แซ่บ
ว่ากินกับข้าวเลยเชียอยากกับข้าว
มาช่วยอีกใบหนึง กินละ
พอเราเอางัวกินน้ำเราก็คุยกันเถอะ
อืม
อุ้ยไอแว็กไอแว็กมักแท้ของหวานนะไอแว็กด้า
เอ็นพี่น้องกินน้ำนะลูกเด้อ
พอ
เอ็นปลาลุงกินน้ำลูก
กินน้ำ
อืม มาเด้อทุกคนเด้อมากินข้าวเด้อพี่น้อง
อยู่ใน อยู่ใน
เอฟ ซี เบิดทุกคนเนาะ คำว่าเอฟซีทุกคนก็คือ
เมื่อยพี่น้องเอ้ย
เอฟ ซี ทุกคนเนาะที่ทำช่อง YouTube พี่น้อง เอิ้นมาเบิดสุขุทุกคน เอฟ ซี ทุกช่องเลยมากินข้าวมานี่พี่น้อง มาเบิด เอฟ ซี
ครัวลิซ่า
เบิดทุกคนที่ทำช่อง YouTube เนาะ มาเด้อพี่น้อง มาเด้อทั้งอุบลทั้งนนท์ขอนแก่นร้อยเอ็ดสารคาม
มาเด็ก
ทางเมืองเลย
ๆเด็กๆพากันเมื่อยยังบ่
แล้วก็ ทางสุรินทร์ทาง
พานอนนั่นแล้วจ้ะ
โคราชเนาะ
มาเลยมา
ทุกๆจังหวัดในประเทศไทยพี่น้องเอ้ย
มาเด้อพ่อ
มาพี่น้องมามามา
ลุงกองไหน
สบายดีอีกเทื่อนึงเด้อกินข้าวเที่ยงน้ำกันเด้อพี่น้อง
เข้ามาเด้อลูกหลานเอ้ย
มาเลยมา มาเด้อมาเด้อ
มาเห็นมา
สวยก่อนละได้
อย่านั่งแซ่แน่นิ่งเดี๋ยวเลือแต่รวยถวยเป่า
มาเด้อน้องกล้อง
มากินเขา
อืม
กินข้าวแซ่บๆน้ำกันเด้อเอาเบนแบบ
สบายดี
เคลื่อนกันมาเคลื่อนกันมา
สบายดีลูก สบายดี
อืม
คนงาน <laughs> หลานสาว
พนักงานไปเลย นำหน้าไม่ต้องห่วงพี่น้องไว้คาดน้ำดูสิบทันพี่น้องเว้ย ไทยกับคาดเลยย่อมหับเก่งเลยพี่น้องลาน ไปอยู่เวียงกับซองพี่น้อง ซองสามนั้นไปอยู่เวียงแต่เก่านะโอ้ยจนเมื่อยไทยบ่ทัน เด้ผู้สืบทอดต่อมากับผู้ <laughs> ถือถ้วยหวานนี่พี่น้องเว้ยผู้สิเข้างานต่อ ไทยหน้าซอยบ่เท่า อ่าเดี๋ยวก็
หมักพอเป็น
ของแซ่บเว้ยประมาทแน่เลยเนาะพี่น้องเว้ย
แซ่บๆน้ำเที่ยงพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อ มาแม่แม่ มาไปเถอะ
ไม่อยากหัว
พ่อ
อย่ากินคำน้อยเลยเด้อเขามันนั่นอิ่ม
อันนี้หางควายแซ่บต้มเปื่อยเปื่อย
ด่านเปล่าอีกนะ
อืม
ขาดหนึ่งคนงานมัน แน่ขึ้นมาบัดครึ้มพี่น้องเอ้ย ตอนดำบัดแดด
พ่อมันเลยพ่อ
แซ่บบ่ลูกชาย โอ้ยผู้เอ้ยตัดผมมันก็พี่น้องเอ้ย <laughs> มันสับเขากับทรงคนบาดนี้
เดี๋ยวไปกันเลย
ยังมาบ่เบิดพี่น้องเอ้ยเป็นครอบครัวยังยังขาดอยู่ หลายคนเติบพี่น้องอยู่เวียงก็สองสามแล้วพี่น้องเอ้ย
สบายดี
หิวข้าวแห้งหมดแล้วเนื้อเดียว
ไหนเปิด
เออ
จับบง นั่งยังเป็น
แม่จะเอาไว้ให้พ่อแล้วนี่
สบายดีป่าลุง
อืมกินแล้วลูกเจ้าน่ะ
ไปทางไหนจังหวัดพ่อเอาไป มีแมงเหรอ อืม เนื้อไก่อันพันกับแม่เป้งกับแม่บดแดง
พุงบินต่ำมานะ
ละลาย ขว
ยามเฮ็ดเวียกพี่น้องเมื่อยกินข้าวก็แซ่บพี่น้องเอ้ยกินหลายคนญาติยิงย่างยิงย่างกัน บ่มีไผปากไผติงได้กินข้าวพี่น้อง
เปิดไปตลอด
เพราะ เพราะ นี่แม่ว่าได้ ชื่อยังบ้าง
มีแมง แมงแม่เป้งแม่เป้งมดแดง
อีกงก่อยมาขู่บักแวก อีกงก่อยมาขู่ท้าบักแวก
เอาไว้เจ้าอิ่มแล้วบ่ลูก
จีอีมเดียว อืม อืมกินข้าวอิ่มเดียว
อืม
แมงวัน
อันช้อน อันช้อนนะ อืม เอาถ้วยมาแบ่งให้เท่ากัน นะเอาลูกมันเป็นไรหรอกไป เนาะ เอาเพิ่นยัง
แดงเสีย
ยังบ่กินยังบ่มากินพร้อม เพิ่นยังคาเฮ็ดเวียกอยู่ลุ่ม
น้ำอยู่แกงเนาะเขากินน้ำแกง
ยืนฮะ ลุงเวนยืนฮะ ลุงเวนยืน ลุงเบน ย่อขึ้นแล้วก็เดี๋ยวอันนี้ จึงเวนยืนบักเชื่อ มึงตกป่าแต่
ชิ้นไก่ห่อน
เด้อบักเบน
ผักคือแจ่วเพี้ยของคมพี่น้องแซ่บ
ตกป่าแต่ เด้อเบน ตกป่าแต่เด้อเบนตกป่าแต่เด้อเบน
อ้าวบัดนี้ตากล้องบ่อยากกินข้าวเลยพี่น้องเอ้ย หาพี่น้องมาหันกับสมมาพอควรเลยพี่น้องก็ขอบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามรับชม บ่ว่าสิเป็นทางภายในประเทศและต่างประเทศเนาะทุกๆจังหวัดในไทย ทุกๆแขวงในลาวที่เข้ามาติดตามรับชมให้อยู่เย็นเป็นสุขบ่สุขสุขคน หมดเจ็บบ่จนร่ำรวยเงินทองพบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้องเอ้ย